สวัสดีครับสามตัวหนึ่งกันยาสองห้าหกแปดนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับตัวเลขสามตัวเท่านั้นนะครับที่จะแนะนำให้ทุกคนไปใช้นะครับได้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับสามตัวที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่ผมวิเคราะห์มาแล้วนะครับซึ่งเป็นเลขชุดมงคลนะครับที่จะมอบให้กับทุกคนนะครับท่านใดพร้อมแล้วนะครับนะขอสามแชร์แล้วไปฟังพร้อมๆกันสำหรับสามตัวตัวแรกนะครับผมแนะนำให้เป็นเลขแปดนะครับแนะนำให้เป็นเลขแปดถ้าด้านความหมายแล้วนะครับถือว่าเป็นที่สุดอันนี้ความคิดเห็นผมส่วนตัว ต่อไปนะครับจะเป็นเลขศูนย์นะครับนะเลขศูนย์นะครับมองว่าดีก็ดีมองว่าบ่ดีก็บ่ดีนะครับนะเลขศูนย์นะครับก็เป็นการแบบเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผู้ใดพบเจอสิ่งบ่ดีอีหยังนะครับเลขศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่แบบอ่ะตั้งต้นใหม่เริ่มต้นใหม่สำหรับต่อไปคือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี่ก็ความหมายคล้ายๆกันกับเลขศูนย์นะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่มีความโดดเดี่ยวเด็ดเดี่ยวเป็นผู้นำนั่นนู่นนี่นะครับนะรวมๆแล้วนะครับสามตัวหนึ่งกันยานี้นะครับก็คือ แปด ศูนย์หนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่งนะครับนำไปใช้เด้อพี่น้องนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของผู้ใดค้าขายอหย่างหรือผู้ใดนะครับช่วงนี้กำลังดวงดวงตกหรือว่ามีการซื้อขายอหย่างก็ตามนะครับที่ใส่ตัวเลขนะครับอ่ะซื้อซิมเบอร์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าซื้อที่ดอกที่ดินอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เป็นหลักตัวตัดสินใจก็ได้นะครับนะแต่เขาก็ตัดสินใจควบคู่กับสิ่งอื่นไปนำนะครับบ่อยากให้ยึดติดแค่อย่างนี้อย่างเดียวบ่อยากให้ยึดติดแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับส่วนผู้ใดต้องการนำเลขชุดนี้นะครับไปใส่ในทิศทางใดนะครับก็ให้ทุกคนเลือกคิดวิเคราะห์ให้มันดีๆเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับหนึ่งกันยายนนี้สำหรับผมไม่มีปากลิงก์ไม่มีเข้ากลุ่มไม่มีเข้าบ้านไม่มีเกี่ยวกับเว็บการพนันขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้รวยครับ